สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่าน ยินดีต้อนรับแฟนมวยทุกท่านสู่ช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทีเด็ดมวยตู้ช่องนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเปิดใหม่ของการปืนโต ก็จะลงคลิปมวยหลังชั่งน้ำหนักแล้วก็มวยล่วงหน้า เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางให้แฟนหมัดมวยที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ตอนนี้ช่องการปืนโตช่องหลักก็โดนแบนทาง YouTube ก็แบนยาวไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมทำผิดกฎ YouTube นะ ช่องเดิมก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้จะลงคลิปมวยช่องนี้เป็นช่องหลักช่องเดียว แฟนหมัดมวยที่เข้ามารับฟังรับชมก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การปืนโตด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องใหม่นี้ใช้ชื่อช่องว่าชี้มวยเด็ดทีเด็ดมวยตู้นะครับ ตอนนี้คนติดตามก็ยังน้อยอยู่ ผมก็ขอกำลังใจจากแฟนหมัดมวยทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำมวย ข้อมูลมวยดีๆ สู่ช่อง YouTube ข้อมูลมวยดีๆ สู่ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะใช้ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยหลังชั่งน้ำหนักเช็คตัวนักมวย ทัศนะมวยรักมวยชอบ ในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรจากขึ้นชกกันในวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม ปี หกแปด แต่ที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ คู่มวยจัดไว้สองช่วงเวลานะครับ เก้า คู่ ช่วงแรกของรายการ สี่ คู่ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ช่วงที่สองมี ห้า คู่ ติดตามได้ทางช่อง Go Sport เริ่มตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งนะครับ คลิปนี้ให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์เพียงช่วงแรกของรายการ สี่ คู่หลักๆ เพื่อให้แฟนมวยนำข้อมูลไปพิจารณาประกอบการเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูใบรายการคู่มวยกันนะครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้ สี่ คู่มีใครขึ้นชกกับใครกันบ้าง คู่ที่หนึ่งของรายการจะเป็นแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง ชกกับเพชรนครเกียรติธงยศ หนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ฝ่ายแดงแซมซั่นต่อน้ำหนักให้เพชรนครหนึ่งปอนด์นะครับ คู่ที่สองยกมาจากช่วงที่สองนะ ยอดปฐพีสิงห์จตุรัสชกกับรักเมืองไทยเกวนเมืองยิม หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ คู่ที่สามจะเป็นพลัมสอสมัยชกกับฉัตรเพชรเกียรติธงยศ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ฝ่ายแดงพลัมต่อให้ฉัตรเพชรหนึ่งปอนด์นะครับ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้า ชกกับเพชรเมืองเดชปอมพลนครอุบล ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ก่อนไปให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยผมขอฝากกดติดตามช่องใหม่ของการปืนโตช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ชื่อช่องชี้มวยเด็ดทีเด็ดมวยตู้นะครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มวิเคราะห์มวยกันเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการจะเป็นแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง ชกกับเพชรนครเกียรติธงยศ คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ฝ่ายแดงแซมซั่นต่อมาให้เพชรนครหนึ่งปอนด์นะครับ แซมซั่นมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาดไปจุดสอง เพชรนครมา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด แซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง แซมซั่นสิทธิ์จ่ากุ้งคนเดียวนะครับ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร มวยบุรีรัมย์นะซ้อมอยู่ เอ เค ห้างแพ็คมวยไทย ที่ชลบุรีนะครับ ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะขาระบัดพูดแรงสอดสอดอันตรายกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจดีนะครับบู๊ดุดันสามไฟหลังชกไว้นะครับแพ้น็อกยกห้าให้กับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่อ้อมน้อยแล้วมาชนะน็อกยกที่สองขุนแผนหนุ่มจอเมืองศรีที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับยี่สิบสองตุลาคมปีหกแปดที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเพชรนครเกียรติธงยศเพชรภูไทยเกียรติธงยศคนเดียวนะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรมวยโคราชนครราชสีมาซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่นครพนมประเภทมวยเข่าบู๊เปิดเกมเตะขาหมัดเดินบู๊เดินชนนะครับสามไฟหลังชกไว้นี่แพ้รวดเลยนะครับสามไฟหลังชกไว้แพ้คะแนนฉลามทองซิ้วมวยไทยที่ราชดำเนินแล้วมาแพ้คะแนนลุกค่าสอสศิวัฒน์ที่อ้อมน้อยล่าสุดแพ้คะแนนเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่เวทีมวยตะวันนายี่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกแปดที่ผ่านมาคู่นี้รูปร่างเนื้อตัวจะเห็นว่าแซมสันจะลอยกว่านิดนึงนะครับความเก๋ากระดูกการผ่านมวยอยู่ที่แซมสันนะแซมสันจะเก๋าเกมกว่าผ่านมวยดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ออกทัศนะไปที่แซมสันโบดุดันกว่าเก๋าเกมอาวุธหนักแรงต้นจัดหัวจิตหัวใจดูดีกว่านะครับประเภทหัวใจดวงโตกว่านะกล้าแลกกล้าบวกเดินเดินบทเดินบี้เข้าไปวันนี้จะเบียดชนะเพชรนครเกียรติธงยศนะครับคู่หนึ่งของรายการยังออกทัศนะไปที่แซมสันนะครับจะชนะเพชรนครคู่ที่สองของรายการยกมาจากช่วงที่สอง ยอดปะตะพีสิงห์จตุรัสชกกับรักเมืองไทยกวยมือเมืองยิมคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ ยอดปัตตภีมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลดไปหนึ่งปอนด์รักเมืองไทยมา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ลดไปจุดสอง ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสยอดปัตตภีมธันวาสินคนเดียวกันยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรมวยนาราธิวาสนะครับซ้อมอยู่เอนนี่มวยไทยประเภทมวยทางขวาครบเครื่องเตะขาตะหมัดปั้มตีเข่าในล้อละมาตีหมัดศอกแรงสามไฟหลังชกไว้ชนะคะแนนเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ราชดำเนินจากนั้นก็มาชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่เวทีเมืองอ้อมน้อยล่าสุดแพ้คะแนนยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุงที่อ้อมน้อยนะครับวันที่สิบสามกันยายนปีหกแปดที่ผ่านมาคู่ชกเป็นรักเมืองไทยกวยในเมืองยิมยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยหนองบัวลำพูนะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยกวยในเมืองยิมที่หนองบัวนะประเภทมวยจังหวะฝีมือครับครบเครื่องต่อยหมัดสาดแข้งดักสาดดักแทงเสียบแหลมแทงเจ็บบู๊สู้ดีกลับมาชกภาคใหม่นี่ฟอร์มดีนะครับสี่ไฟหลังนี่แพ้แค่ไฟเดียวชนะสามไฟสามไฟหลังชกไว้ชนะน็อกยกที่สามเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ราชดำเนินแล้วมาแพ้น็อกยกที่สี่วันพิชิตสมคิดดียิ่งที่อ้อมน้อย ล่าสุดชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอมณีวันมวยไทยที่ราชดำเนินนะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนปีหกแปดที่ผ่านมา รูปร่างเนื้อตัวจะเห็นว่าฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยสูงลอยกว่าเยอะนะ วันนี้ได้สูงได้ลอยกว่าพอสมควรเลยครับส่วนกระดูกมวยความเก๋าอยู่ที่ยอดปัตตภีแต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างพอสมควรเตี้ยกว่าสั้นกว่าเยอะ เมื่อเปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยเกวนเมืองยิมสูงยาวกว่าเยอะดักสัตว์ดักแทงมวยช่วงหลังดูสดกว่านะอาศัยรูปร่างสูงยาวกว่าเดินเสียบเดินแทงวันนี้มองว่าดีกว่าลูกใหญ่ทำแล้วเห็นแรงเบียดแรงปะทะดูดีวันนี้จะบทชนะยอดปัตตภีนะครับ คู่สองของรายการออกชอบไปรักเมืองไทยคู่ที่สามของรายการพันลำสอสมหมายชกกับฉัตรเพชรเกียรติธงยศคู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ฝ่ายแดงพันลำต่อหนักให้ฉัตรเพชรหนึ่งปอนด์นะครับพันลำมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ฉัตรเพชรมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไปจุดสอง พันลำสอสมหมายพันลำ ที เอ็น Diamond Home หรือว่าเจ้าเทพพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคนคนเดียวกันสามสิบสองปีแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรมวยขอนแก่น สมสอสมหมายประเภทมวยทางขวามวยเข่าเปิดเกมเตะขาระบาดเข่าเหนียวแล้วรับมาตีปั้มตีวงในแข็งแรงเก๋าเกมผ่านมวยดีสามไฟหลังชกไว้เสมอกับฉลามชนโหน่งบางทรายที่ศึกดาวรุ่งนอสุวรรณพงศ์จากนั้นก็มาชนะคะแนนเหินออโต้อาวันที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้คะแนนกล้าศึกสอสมาคมที่ราชดำเนินนะครับยี่สิบสองตุลาคมปีหกแปดที่ผ่านมาคู่ชกเป็นฉัตรเพชรเกียรติธงยศฉัตรเพชรศิษย์ผู้ใหญ่ไก่เรนูหรือว่ากาหลงทอตอขุนน้ำใสคนเดียวกันยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยโคราชนครราชสีมานะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่นครพนมนะ ประเภทมวยบูไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาตะหมัดบูดุดันปั้มตีสู้มวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธแรงฟอร์มช่วงหลังนี้แพ้รวดเลยนะครับ สามไฟหลังชกไว้แพ้คะแนนตะลุมพุกสอสศิวัตรที่เวทีมวยตะวันนาแล้วมาแพ้คะแนนดาวิดอาหมิงมวยไทยที่เวทีมวยตะวันนาล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ให้กับเฮาดงเกียรติบ้านหลาที่ราชดำเนินนะครับ วันที่สามกันยายนปีหกแปดที่ผ่านมา รูปร่างเนื้อตัวคู่นี้พันลำจะสูงลอยกว่านิดนึงนะสดกับเก๋า มวยกับเกมรุ่นพี่กระดูกมวยผ่านมวยดีเข่าในเหนียวแน่นอยู่ที่พันลำมวยหนุ่มสดบูดุดันเปิดเกม อยู่ที่ฉัตรเพชรคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกทัศนะไปพันลำละครับลุ้นไปปลายท้ายๆต้นๆสามยกไม่โดนฉัตรเพชรกดโลกกดโดนไปก่อนลุ้นเบียดเข่าในไปปลายท้ายๆของพันลำเก๋าเกมกว่าวันนี้ได้สูงได้ลอยกว่านิดนึงจะชนะฉัตรเพชรนะครับทัศนะมวยคู่ที่สามออกไปที่พันลำนะครับลุ้นไปปลายท้ายๆคู่ที่สี่ของรายการนะครับเป็นคู่เอกช่วงแรก แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้าชกกับเพชรเมืองเดชปองพลนครอุบลคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ แสงเทียนจิ๋วมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ลดไป สองจุดหก เพชรเมืองเดชมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ขาดไปจุดสองแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้าแสงเทียนจิ๋วจอนนี่ฟาร์มคนเดียวกันยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรมวยโคราชนครราชสีมานะครับสำหรับค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้า ประเภทมวยเข่า ฝีมือได้เตะขาตะหมัดป้อมตีกว่าแทงยัดไส้สอกสับสอกสวนแรงเก๋าเกมผ่านมวยดีสามไฟหลังชกไว้ชนะคะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟกลับที่อ้อมน้อย แล้วมาแพ้นอกยกสองให้กับอภิวัตรสอสมนึกที่ศึกจิตเมืองนนท์ฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนน สาม ล้านลูกพ่อพญาเสือที่ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หกแปด ที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเพชรเมืองเดชปอพลนครอุบล เพชรเมืองเดชหัวบางคอแหลม เพชรเมืองเดชสอก้องเกียรติคนเดียวกัน สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรมวยอุบลนะครับ ไฟนี้ไปซ้อมอยู่ค่ายมวยกออดิศักดิ์ที่กระบี่นะ ประเภทมวยเข่าสูงยาวเสียบแหลมแทงเจ็บดักสาดักแทง เดินเปิดเกมสู้ต่อยหมัดสาดแข้งสามไฟหลังชกไว้แพ้คะแนนล่าฝันสอจรุวรรณที่ราชดำเนิน แล้วมาแพ้คะแนนพรชัยน้อยทีเด็ด เก้าสิบเก้า ที่เวทีมวยตะวันนานะครับ ล่าสุดแพ้คะแนนวันผลิตนิบลูกสวนที่ราชดำเนิน สิบสอง พฤศจิกายนปี หกแปด ที่ผ่านมา สามไฟหลังนี้แพ้รวดเลยนะครับ คู่นี้มองว่าเบียดนะครับ พื้นเพเป็นมวยเข่าทั้งคู่นะ กระดูกมวยความเก๋าอยู่ที่แสงเทียนจิ๋วนะครับ จะเก๋าเกมชกมาเยอะกว่า เพชรเมืองเดชได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าหนุ่มสดกว่า เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมยังชอบให้แสงเทียนจิ๋วนะครับ น่าจะใส่ความเก๋าจังหวะฝีมือครบเครื่องกว่า จะบทชนะเพชรเมืองเดชนะครับ แต่คู่นี้มีราคาดีๆแต่งตัวบังทุนด้วยนะครับ เพราะว่าแสงเทียนจิ๋วลดไป สองจุดหก ปอนด์นะ เกมยาวไปๆอาจจะยุบย่นได้นะครับ มีราคาแต่งตัวบังทุนไว้ด้วย วันนี้ทัศนมวยเบื้องต้นออกชอบให้แสงเทียนจิ๋วเก๋ากว่าจะชนะเพชรเมืองเดชนะครับ ออกไปที่แสงเทียนจิ๋ว มาสรุปทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้นะครับ คู่หนึ่งของรายการชอบให้แสงสั้นบูดุดันหนักแรงเก๋าเกมกว่าจะชนะเพชรนคร คู่ที่สองชอบไปที่รักเมืองไทย ได้เปรียบร่างสูงยาวกว่านะดักสาดักแทงจะชนะยอดปัตตภีนะครับ คู่ที่สามชอบให้พันลำสอสมัย เก๋าเกมกว่ารุ่นเบียดไปปลายท้ายจะชนะฉัตรเพชรเกียรติธงยศ คู่ที่สี่ชอบให้แสงเทียนจิ๋วเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีจะชนะเพชรเมืองเดชนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์มวยให้ทัศนะมวย ในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้ ขอให้แฟนมวยทุกท่านนำข้อมูลตรงนี้ไปเปรียบเทียบวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเข้าตัวถูกมีราคาสวยๆแต่งตัวบางทุนซื้อขายกินสองข้างด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านโชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจน ผมกันปืนโตขอสวัสดีแฟนมวยทุกท่านผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ